สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่วัดกลางน้ำนะครับ วัดเก่ากลางน้ำบริเวณอยู่ที่อยู่ภายในบริเวณเขื่อนอุบลรัตน์ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกวัดหนึ่งนะครับ สาธุวันทามิอาราเมพัทเสมายังโพธิลุขังเจติยังสัพพเมโทสังคมัทเมพันเต ก็อยู่ในบ้านโนนสังนะครับ ของอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ แต่ถ้าเรามองไปที่ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นนะครับ จะเห็นพระสีองค์ขาวๆ จะเห็นพระองค์ขาวๆอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ตรงนั้นจะเป็นวัดพระพุทธบาทภูพานคำนะครับเมื่อ สักครู่ก็ได้ขึ้นไปแล้วครับ แล้วก็จะมี วัดเก่าอีกวัดหนึ่งที่เรือเขาจะพาไปอยู่ บริเวณแถวอยู่ฝั่งด้านนู้นนะครับ นี่ก็พามาชมก่อนนะครับ วันนี้ท้องฟ้าสวยมาก